สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Slap Cat ครับ อันนี้อยู่กับตัวฮีโร่ที่มีชื่อว่า Omen นะครับ น่าจะรู้จักกันแล้วแหละ มาอยู่ในตำแหน่ง offlane นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมายครับ เล่นไปเรื่อยๆ ความจริงแล้ว main ผมก็เป็น main Omen นะครับ ผมถนัดพวก Omen คิวกลอสอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นแท้งแล้วก็ก็จะเป็นพวกแกล็กหรือไม่ก็ซูเปอร์แมนเนี้ยครับ ผมเล่นอยู่สองตำแหน่งนี่แหละ ก็เป็น offlane กับโรมมิ่ง พวก mage ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ยกเว้นมันจำเป็นจริงๆถึงจะได้เล่นแบบ เอ่อรอบก่อนหน้านี้ครับ ที่เล่นเตียวเซียนไป มันก็ไม่มีอะไรมากครับ offlane ก็ เดินเดินพูดพูดงี้ได้อะมันชิลอะผมผมชิลจริงๆนะมัน เนี่ยมันตี creep เสร็จก็ต้องไปเลนอื่นต่อ ไม่ใช่เลนอื่นดิมันไปเลนกลาง อยู่แค่เลน dark กับเลนกลางแค่นี้เองครับ มันเล่นชิลๆดี Omen อะ มา เนี่ยมันบวกได้ง่ายๆเลยอะ อันนี้เราบวกชนะนะถ้าเกิดเขาไม่หนีเราชนะเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยอยากอยากได้อะอือหือ โอ้โหเกือบละถ้าทูเลนไม่มานะได้ไปแล้วเนี่ย กลับบ้านครับ เกือบไปแล้วอีกนิดนึง นี่แหละครับกิจวัตรของ Omen มันก็วน loop อยู่เงี้ย เคลียร์ creep กลางเคลียร์ creep ล่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าบวกกันแถวนี้เราก็ต้องแจมครับ ต้องแจม มา มาต้องแจมแล้ว ได้ปะเนี่ยได้สวย เราเราเวลสี่ก่อนก่อนเด็กตราฝั่งเขานะครับเพราะว่า เขายืนแบบว่าเหมือนเหมือนจมอยู่เลน dark นิดนึงอะ แต่เราแบบว่าวิ่งไปทั้ง dark ทั้งเลนกลางไงเวลเราก็ไวกว่าเขาเงินไวกว่าเขานิดนึงครับ ถ้าเมื่อกี้เขาเวลสี่เขาก็น่าจะรอดนะ นี่แหละครับพลังเงินนำ ผมไม่รู้ว่าจะเบื่อกันหรือเปล่าผมวิ่งแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยมันเคลียร์ creep อยู่เงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วง late late game มันโอ้ย late game มันน่าจะสนุกกว่านี้ครับ อดทนดูหน่อยนะครับ เฮ้ยเยอะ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 มากเยอะมากได้ด้วงครับได้ด้วง ชัวร์ชัวร์ จะเอาเหรอ ถ้ามันไม่มีตัวเลยน่ะผมสู้ได้อยู่ ได้ละสวย โอเคครับผมไปการคลิปล่างต่อละ เลือดหมดมันคืออะไรป้อมมันคืออะไร บอกเปล่า มาดิ อยากบวกก็มา ยืนรอมานานแล้ว เอาปะเอาดิ เอาดิ คีปมันคืออะไร ป้อมมันคืออะไร เหมือนใช้อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่าอะเอ้ย อารมณ์ดีจริงๆรอบนี้ ถ้าได้เล่นตัวที่เราถนัดแล้วเราแบบชอบอะมันก็ สนุกนะ ผมคิดว่าถึงจะแพ้หรือชนะก็ตามอะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่ว่า เมื่อก่อนจะมีคนแบบว่าแย่งกันเล่นยอน ถึงแม้ว่าทีมจะแพ้ก็ตาม แบบ carry ห้าเลยอะไรอย่างงี้ก็มีอะ โอ้โห ป้อมเลนบน มิอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจันได้แล้วครับ ค่ายแตกแล้วข้างบน กันคลิป แบบ เอ้ย ทูเลน เราแขนนายมากๆ มันนี่ ทำไมจะหนีไปไหน โอเมนไม่หล่อหรือเปล่า โอเมนไม่หล่อหรือเปล่า เอ้ย ไมโล จิ้มหน้าจอลูก ถ้าไม่มีใครมาเดฟนี่ บ้านแตกเลยเนี่ย ถึงถึงเดฟก็หยุดไม่อยู่ครับจังหวะนี้ ผมมีทารอนแล้ว ป้อมมาหายง่ายมาก มา การคำนวณมันแม่นยำอยู่แล้ว เอ้ย ไม่ได้ จะไปไหนมานี่ ทำไมเดินล่อ ล่อเพื่อนเหรอ มีเพื่อนก็เอาเพื่อนมา อะอันติ อันติ อันแน่ มีเพื่อนก็เอาเพื่อนมา มาดิ มาดิ ยอมแลกก็เอา เอื้อ โอ้ ฆ่าห้าตายหนึ่งครับ แอซิดหนึ่ง เฝ้าไว้ก่อนนะด้วง โอเคครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้ว จะเริ่มสนุกแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ มันมาสองเนี่ย เอาคลิปก่อน ผมผมจะแถมป้อมบนให้เขานะ ดีปะเนี่ย เฮ้ย ดีอยู่แล้ว มันต้องดีดิ ถ้ามีเพื่อนถ่วงเวลาไว้ให้ในป่า ได้ครับ ได้ป้อมแล้ว ได้ป้อมแล้ว ใครมาก็ไม่ทันแล้วจังหวะเนี้ย โจ๊กเกอร์เหรอ เข้ามา แถมให้ด้วย แถมให้ด้วย อันนั้นนะนี่ไง เอาอีกเหรอ เอาอีกตัวเหรอ มา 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 ได้เรื่อยๆครับ จังหวะนี้ โอเมนเข้าช่วงกลางเกมแล้ว กลางเกมเลย กลางเกมดิ มานี่ เข้าช่วงกลางเกมแล้วมันแล้วครับ มันแล้วครับ จังหวะนี้ ได้ยาวๆ อีกอย่างหนึ่งผมว่าเขาเขาใช้ ulti ใน teamfight ไปแล้วนะ เมื่อกี้เด็กต้าไม่งั้นเขา ก็คงจะไม่ตายอะ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ได้ป้อมด้วยจังหวะนี้ ไถไปสองป้อมเลย เฮ้ย ผมรู้สึกว่าไม่พอใจว่ะ ขอบาแหลกเลยได้ปะ โอเค ผมรู้คนดูอยากให้ผมตีบาแหลก ผมแถมให้ก็ได้ teamfight มันคืออะไร ป้อมมันคืออะไร ไปแล้วใครจะไปอยู่เนี่ย เยอะชิบหายเลย กันแน่ มาบวกเปล่า เอ้ย ผมเปิด skill สองทิ้งไป โอ้ย ไม่น่าบวกเลย ตายแบบมึนๆเลยอะ จำไว้ครับ อย่าเปิด skill สองวิ่งทิ้งไปแล้วค่อยวิ่งมาบวกนะครับ ถ้าถามว่าบอกคนดูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะ ผมบอกตัวเอง เฮ้ย เด็กต้าไม่รู้ตัวเหรอ ยังไม่รู้ตัวสินะว่าจะเจอกับอะไรเนี่ยหืม เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกนะมานี่ มานี่ ไปแล้วครับ มันต้องตาม จังหวะนี้ต้องตาม รู้สึกว่าตอนนี้รักเด็กต้ามากๆเลยครับ เอ้ย เอ้า มันเดินหนีไปไหนวะเนี่ย มานี่ โอ้โห เห็นว่าเซฟิตได้เลยอะ ให้ตายสิ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ มาแล้วสองพระเอก แทงป้อมด้วย เฮ้ยมาอารมณ์ดีจริงๆ ได้เล่น offlane เนี่ย อย่าไปสนครับตีป้อม อย่าไปสนครับตีป้อม ชนะครับ ใสๆไปอีกเกมหนึ่ง ก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ rank Commander แล้ว ใกล้จะขึ้นไป Conqueror แล้วครับ เกมตึงอยู่อีกไม่ไกลครับ รอก่อน บ๊ายบาย